รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับผมบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ในรายการพิสูจน์ความจริงทุกคืนวันพฤหัสบดีทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด เพราะความจริงมีหลายด้านชีวิตมีหลายมุม เราจะเดินหน้าหาคำตอบในเรื่องราวที่เป็นประเด็นในสังคมมานำเสนอ และเช่นกันครับทุกๆสัปดาห์คุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการส่งข้อมูลให้กับทีมงานเดินทางไปพิสูจน์ความจริงที่อยากรู้ได้ทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ แอดบิน สาม เอส ดี ช่องทางนี้จะทำให้เราได้สื่อสารถึงกันได้วันนี้รายการของเรายังมีเรื่องราวที่เข้มข้นและเรื่องเตือนภัยใกล้ตัวโดยเฉพาะคดีที่สำคัญเกิดขึ้นกลางกรุงทั้งเหตุแก๊งคนร้ายบุกปล้นร้านปืนย่านวังบูรพาและเครื่องยนต์เรือระเบิดในคลองแสนแสบรวมไปถึงประเด็นอื่นๆที่สังคมกำลังให้ความสนใจ ไปติดตามตัวอย่างพร้อมๆกันเลยครับ
ไขเหตุเรือโดยสารบึ้มกลางคลองแสนแสบผู้โดยสารเจ็บระนาว ทลายคลินิกทำแท้งเถื่อนฉีดน้ำส้มสายชูขับเลือดเสี่ยงตายทั้งแม่ลูก ช่วยลุงป้าพิการแต่กำเนิดมีบั้นปลายชีวิตที่น่าสงสารกับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์
เริ่มต้นรายการพิสูจน์ความจริงกับเหตุอุกอาจกลางกรุงกรณีห้าคนร้ายแก๊งมังกรจีนก่อเหตุอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายบุกปล้นร้านปืนย่านวังบูรพาใจกลางกรุงจนเกิดเหตุมีการยิงต่อสู้กันระหว่างคนร้ายและเจ้าของร้านสุดท้ายตำรวจเข้ามาระงับเหตุและจับกุมแก๊งนี้ไว้ได้สี่คนและหนึ่งในคนร้ายถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในที่สุด จากนั้นไม่ทันข้ามวันเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามจับหัวหน้าแก๊งปล้นปืนนี้ได้ขณะเตรียมหลบหนีทางชายแดนภาคเหนือการปล้นครั้งนี้ถือว่าเป็นการก่อเหตุที่ท้าทายกฎหมายมากเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามค้นหาเบื้องหน้าเบื้องหลังแผนการปล้นครั้งนี้ไปติดตามเรื่องจริงเรื่องนี้พร้อมๆกันครับ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส อีซูซุ
เช้าวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม เสียงปืนนัดแรกดังขึ้น เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีพร้อมเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือจากเจ้าของร้านปืนภายในศูนย์การค้าสามยอดพลาซ่าย่านวังบุรพาภิรมย์ก่อนจะเห็นภาพตำรวจไล่ยิงปะทะคนร้ายตามมาติดๆจนรถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายเสียหลักล้มลง คมกระสุนปืนเจาะเข้าร่างคนร้ายล้มฟุบลงกับพื้นร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดรวมสามคนขณะที่อีกคนวิ่งหลบหนีไปอีกทางท่ามกลางความตกใจและงุนงงสงสัยของประชาชนในละแวกนั้นที่คิดว่านี่เป็นฉากหนึ่งในการถ่ายทำภาพยนตร์แอคชั่นหรือละครเพราะไม่คาดคิดว่าคนร้ายจะเหิมเกริมได้เพียงนี้ที่กล้าลงมือปล้นร้านขายปืนกลางกรุงกลางวันแสกๆ
ออกมาเขาก็วิ่งเลยเพราะผมกำลังฉุกละหุกอยู่แจ้งเหตุอยู่ว่ามีเหตุหนึ่งสี่หนึ่งกำลังโทรศัพท์แจ้งศูนย์วิทยุ แล้วศูนย์วิทยุยังไม่รับไม่รับ แล้วก็ปุ๊บพอปุ๊บชาวบ้านก็บอกออกมาแล้วออกมาแล้วผมก็บอกปุ๊บวิ่งตามวิ่งขึ้นรถเลย
ตำรวจนครบาลนำกำลังปิดล้อมซอยสิริชัยหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตรเพื่อจับกุมคนร้ายอีกคนที่วิ่งหลบหนีเข้ามาหลังใช้เวลาค้นหาประมาณยี่สิบนาทีสุดท้ายถูกรวบได้ทราบชื่อคือนายหลี่กุนเปงอายุยี่สิบหกปี
เดี๋ยวดันนะครับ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 
ในที่เกิดเหตุตำรวจรวบแก๊งนี้ได้สี่คนมีนายหลี่กุนเปงนายวูเซียงจุนนายหมาเกิงและนายซุนจุนเวยทั้งหมดเป็นชาวจีนแผ่นดินใหญ่ต่อมานายซุนได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลกลาง ส่วนนายเจิ้นหยางผู้ต้องหารายที่ห้าถูกรวบได้บนขบวนรถไฟที่จังหวัดนครสวรรค์ขณะเตรียมหลบหนีขึ้นเชียงใหม่
จากการซักถามคนที่จับได้เนี่ยฮะก็ยืนยันว่ามาพร้อมกัน
ครับ
ก็กำลังให้ทางตม.กับ ตำรวจท่องเที่ยวนะตรวจสอบดูว่า
ครับ
เป็นจริงตามนั้นไหมแล้วก็พาสปอร์ตนะเราก็ต้องเช็คด้วยว่ามันมันใช่เป็นพาสปอร์ตจริงหรือพาสปอร์ตปลอม
เส้นทางแก๊งมังกรจีนกลุ่มนี้ใช้วีซ่านักท่องเที่ยวเดินทางโดยสารมากับสายการบินสยามแอร์และสปริงแอร์ไลน์ออกจากเมืองกวางโจวถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก่อนเช็คอินที่โรงแรมย่านถนนพระอาทิตย์จนถึงวันที่ สอง มีนาคม จากนั้นได้เข้าพักที่เกสต์เฮาส์อีกสองแห่งในซอยชนะสงคราม แบ่งหน้าที่การทำงานอย่างเป็นขั้นตอนเริ่มจากนายเจิ้นหยางเป็นหัวหน้าแก๊งทำหน้าที่สั่งการและวางแผน นายวูเซียงจุนและนายซุนจุนเวยทำหน้าที่เช่ารถมอเตอร์ไซค์คันก่อเหตุมาจากเต็นท์รถแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาและหาซื้อปืนเทียมบีบีกัน ส่วนนายหลี่กุนเปงและนายมาเกิงทำหน้าที่ขโมยป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์มาสวมแทนป้ายเดิมที่เช่ามา
ก็บอกว่าหัวหน้าเนี่ย
ครับ
เป็นผู้วางแผนทั้งหมด
ครับ
และเป็นคน คอยที่จะจัดหาสิ่งของทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ครับ
ลูกน้องก็ถามเหมือนกันว่าเอาปืนไปทำไมก็ยังเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวได้มาแล้วค่อยบอกกำลังตรวจสอบอยู่ว่าไปทางที่ทางทางอินเตอร์โพล
ครับ
หรือไปทางสถานทูตจีนนะว่าเออพวกเนี้ย น่าจะมีประวัติก่อเหตุหรือมีประวัติการทำผิดอะไรมาก่อนหรือไม่
อาชญากรที่แฝงตัวเข้ามาในคราบนักท่องเที่ยวพยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบและหาช่องทางเพื่อเดินทางเข้ามาต่อเนื่องใช้ไทยเป็นแหล่งกบดานหรือแหล่งฟอกตัวบ่อยครั้งที่คนกลุ่มนี้เข้ามาก่อเหตุสร้างความเสียหายแก่ประเทศชาติทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติวางมาตรการอย่างเข้มงวดเพื่อคัดกรองชาวต่างชาติตั้งแต่ต้นทาง
คือจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยนะส่วนใหญ่นะผมว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดินทางมาเพื่อท่องเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยที่ประเทศเรานะครับ สำหรับมาตรการการรักษาความปลอดภัยนั้นเราได้ได้รับนโยบายจากท่าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่แล้วนะครับในเรื่องการดูแลความปลอดภัย นักท่องเที่ยวนะครับซึ่งเราก็ทำมาตลอดวันนี้ท่านผู้การท่องเที่ยวก็มาล่าของของท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ
ข้อมูลจากกรมการท่องเที่ยวพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางเข้าประเทศไทยเกือบ สามสิบ ล้านคน ในจำนวนนี้เกือบ แปด ล้านคน เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน ตามด้วยมาเลเซีย ญี่ปุ่น และเกาหลี จำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้น ส่วนหนึ่งแฝงตัวเข้ามาของอาชญากรข้ามชาติ แต่หากหน่วยงานด้านความมั่นคงวางมาตรการสกัดกั้น คัดกรองอย่างเข้มงวด เชื่อแน่ว่าย่อมปิดช่องโหว่ไม่ให้แก๊งอาชญากรข้ามชาติเหล่านี้เล็ดลอดเข้ามาก่อเหตุบนผืนแผ่นดินไทยได้
กลับมาพิสูจน์เรื่องจริงกันต่อนะครับกับอีกเหตุระทึกกลางกรุงเมื่อเช้าตรู่วันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อเกิดระเบิดบนเรือโดยสารในคลองแสนแสบขณะที่กำลังเทียบท่ารับส่งผู้โดยสารแรงระเบิดทำให้ผู้โดยสารเป็นจำนวนมากได้รับบาดเจ็บ ส่วนหนึ่งกระโจนหนีตกน้ำหายไปหลายรายนาทีแห่งความโกลาหลนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้เร่งนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อนเร่งตรวจสอบสาเหตุเราไปย้อนภาพเหตุการณ์นี้พร้อมๆกันเลยครับ
ภาพวินาทีแห่งความโกลาหล หลังเสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวบนเรือโดยสารคลองแสนแสบ ระหว่างกำลังจอดเทียบท่าวัดเทพลีลาในซอยรามคำแหง สามสิบแปด แรงระเบิดทำให้ผู้โดยสารกว่า แปดสิบ ชีวิตต้องหนีตายกันอย่างอลหม่าน คนที่ขึ้นฝั่งได้ก็ต่างช่วยกันฉุดคนอื่นๆขึ้นจากเรืออย่างทุลักทุเล บางส่วนกระโจนหนีลงน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด ก่อนที่อาสาสมัครจะช่วยเหลือขึ้นมาจากคลองแสนแสบได้อย่างปลอดภัย
นี่คือภาพความเสียหายของเรือรับจ้างในคลองแสนแสบที่เกิดเหตุระเบิดขึ้น จะเห็นได้ว่าแรงระเบิดได้ส่งผลให้หลังคาเรือได้รับความเสียหายทั้งลำ ขณะเดียวกันก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากค่ะ นอกจากผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเรือแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้ว จะเห็นได้ว่าบ้านเรือนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามได้รับความเสียหายเช่นกันค่ะ โดยได้รับความเสียหายที่บริเวณกระเบื้องหลังคาแล้วก็กระจกบานเกล็ดค่ะ
คนหล่นลงน้ำตรงนี้เนี่ย เราก็บอกให้ช่วยคนก่อน แล้วก็มีนายท่าผู้หญิงอ่ะลอยคออยู่ตรงนี้ เราบอกให้หนูขึ้นมาก่อนเขาบอกขึ้นไม่ไหวตกใจอยู่ เราก็กระโดดไปไปช่วยไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่ไหวแล้วทำงานดึกอ่ะ ก็เลยบอกให้เขาช่วยขึ้นท่าตรงนู้นก่อนก็มีผู้ชายก็ดึงผู้หญิงกับ ผู้หญิงคนหนึ่งหรือผู้ชายคนหนึ่งดึงขึ้นไปสองคน เราเห็นตรงนั้นน่ะท้ายโป๊ะมีคนหนึ่งก็ดึงขึ้น แล้วผมบอกให้ช่วยตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยมันที่ผมเห็นนะ จม
แม้เหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่มีผู้โดยสารต้องสังเวยชีวิต แต่ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่าครึ่งร้อย ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย เพราะหลายคนเริ่มไม่กล้าใช้บริการเรือด่วนแล้ว
ก็คงจะเป็นนานๆทีนะเป็นไปนั่งรถเมล์มากกว่า
อยากจะบอกเจ้าของเรือว่ายังไงบ้างคะ
ก็ ควรตรวจเช็คสภาพการออกเดินเรือให้ดีกว่านี้นิดนึงครับ
ก็ปกติต้องใช้อยู่แล้วฮะมันพวกนี้มันเหตุสุดวิสัยอยู่แล้วแต่แล้วว่าต้องให้ เขาเรียกอะไรอะผู้ประกอบการอะเนาะ ต้องต้องดูดูนิดนึง
มันก็มันก็หายไปเยอะพี่เจอเหตุการณ์อย่างนี้ เราก็ต้องอย่างนี้ก็ต้องคอยดูอีกทีว่าจะไปยังไง ก็ใช้ต่อครับแต่ก็ต้องดูว่ามีมีแก๊สหรือน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเพื่อหาสาเหตุการระเบิดพบว่า เรือโดยสารของบริษัทครอบครัวขนส่งกว่า ยี่สิบห้า ลำ ใช้พลังงาน แอล เอ็น จี เป็นเชื้อเพลิงแทนน้ำมัน และเกิดการรั่วไหลของก๊าซ ประกอบกับมีประกายไฟ จึงเป็นสาเหตุทำให้ห้องเครื่องเกิดระเบิดขึ้น เบื้องต้นได้มีคำสั่งให้เรือในสังกัดที่ใช้ก๊าซ แอล เอ็น จี หยุดวิ่งทั้งหมดทันทีเพื่อความปลอดภัย นายชวลิตเมธยประภาสเจ้าของบริษัทครอบครัวขนส่งผู้ประกอบการเดินเรือคลองแสนแสบยืนยัน จะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลและทรัพย์สินที่สูญหายของผู้โดยสาร
แล้วก็ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือหลายท่านยังไม่ได้แจ้งมา เพราะว่ามีผู้บาดเจ็บเยอะนะครับ กระจายไปแต่ละโรงพยาบาล เท่าที่ทราบประมาณสักสี่สิบกว่าท่านนะครับ บางท่านที่ผมไปรอที่สถานีตำรวจเขามาก็มา เอ่อก็เหมือนกับเอ่อก็ก็ได้รับแผลอะไรจากความร้อนนะครับ ไม่ไม่มีบาดแผลเยอะนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามนี่เป็นความรับผิดชอบของบริษัทเรา เราเอ่อรับผิดชอบเต็มที่ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เมื่อกี้ผมไปดูของกลางที่ไอ้ ที่ที่ตกในเรือนะเป็นโทรศัพท์เป็นอะไรทรัพย์สินก็ให้แจ้งกันมานะครับ
นี่ไม่ใช่เหตุร้ายที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกกับการใช้บริการเรือโดยสารคลองแสนแสบ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เคยเกิดเพลิงลุกไหม้ห้องเครื่องเรือด่วนแสนแสบบริเวณท่าเรือทองหล่อ พนักงานขับเรือต้องเร่งนำเรือเข้าเทียบท่าและอพยพผู้โดยสารออกจากเรือกันอย่างโกลาหล ทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ถัดมาอีกหนึ่งปี ห้า เมษายน เรือโดยสารคลองแสนแสบถูกร้องเรียนว่า สร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านเรือนริมคลองและผู้ใช้บริการ หลังถูกบันทึกภาพขณะขับเรือด้วยความเร็วสูง จนเกิดคลื่นขนาดใหญ่ พัดผู้โดยสารจนลื่นล้มได้รับบาดเจ็บ และปีเดียวกันเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรือโดยสารคลองแสนแสบชนขอบตลิ่งใกล้ท่าเรือวัดเทพลีลา จนเรือแตกเสียหาย ผู้โดยสารกว่าร้อยต้องหนีตาย และก็ยังโชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเช่นกัน เรือด่วนคลองแสนแสบมีผู้โดยสารมาใช้บริการมากกว่า สองแสน คนต่อวัน โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วน แม้เหตุระเบิดครั้งนี้ยังไม่มีการสรุปสาเหตุเพิ่มเติมว่ามีความประมาทหรือสภาพของอุปกรณ์ภายในเรือชำรุดร่วมด้วยหรือไม่ แต่เหตุการณ์นี้ได้สร้างความกังวลใจให้กับผู้ใช้บริการเรือโดยสารอยู่ไม่น้อย ซึ่งจากนี้สิ่งสำคัญที่สุด คือการเรียกความมั่นใจจากผู้บริโภค ให้กลับมาเลือกใช้บริการเรือด่วน ในการเดินทางเหมือนเช่นเคยโดยเร็ว
เหตุเรือระเบิดในคลองแสนแสบครั้งนี้นะครับ นับว่าเป็นเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในคลองกลางกรุงไม่บ่อยนักและนับเป็นเหตุร้ายในรอบหลายสิบปีที่เกิดขึ้นกับเรือโดยสารสาธารณะ บริษัทครอบครัวขนส่งนะครับที่ได้รับสัมปทานในการเดินเรือยืนยันว่า จะรับผิดชอบในการรักษาพยาบาลให้กับผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดครับ ช่วงหน้ามาติดตามภัยใกล้ตัวที่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อกับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือที่ไม่ได้มาตรฐานหากนำมาใช้งานอาจเกิดอันตรายได้